รายการเสาวลักษณ์กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชม เรามีเมนูสุขภาพจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นความบังเอิญที่ดิฉันเนี่ย ได้ค้นพบว่า สมุนไพรไทยของเราเนี่ยนะคะ มีฤทธิ์ในการต้าน โควิดใช่ไหมคะ แล้วเป็นความโชคดีของประเทศไทยเรานะคะ ที่มีสมุนไพรตัวนี้นะคะทำให้ เราได้นำมารับประทานมาทำเป็นอาหารมาทำเป็นเครื่องดื่ม แล้ววันนี้เราจะมีเมนูที่ดิฉันได้คิดค้นขึ้นมาเองโดยบังเอิญเลยนะคะ ก็คือ กระชายขาวกวนน้ำผึ้งมะนาวค่ะ จริงๆแล้วนะคะ สมุนไพรตัวนี้นะคะคุณผู้ชม บ้านเราเรียกว่ากระชายขาวใช่ไหมคะ เขาบอกว่าต้านโควิด ส่วนจะต้านจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ เราก็ไปพิสูจน์กันในโลกโซเชียลแชร์กันเยอะมากว่า กระชายขาวต้านโควิดทำให้กระชายในบ้านเราเนี่ย ราคาสูงขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีมะนาวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ต้านโควิด ปกติแล้วตัวดิฉันเองเนี่ย ถ้าหากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เช่น ร้อน หนาว เย็น ฝนตก ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากระทันหันเนี่ย ดิฉันจะเคยเป็นโรคอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแล้วใช้เวลาเป็นเดือนถึงจะหายค่ะ โรคที่ว่าเนี่ยเป็นโรคที่น่ารำคาญนะคะสำหรับพวกเราทุกๆคนน่ารังเกียจแล้วก็น่ารำคาญมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าจะไปที่ไหนเนี่ยถ้าเราเกิดอาการแบบนี้ คนจะอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเขาจะรังเกียจเราขึ้นมาเลย เขาจะรังเกียจเขาจะรำคาญเรานะคะ ก็คืออาการไอค่ะคุณผู้ชม ดิฉันเนี่ยถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ปุ๊บจะเกิดการไอขึ้น ตั้งแต่เริ่มไอเล็กๆน้อยๆ เรารับประทานยานะคะ ยาแก้ไอก็แล้ว เป็นน้ำก็แล้ว เป็นเม็ดก็แล้ว แล้วก็รับประทานเป็นยาอมก็แล้วนะคะ หมดเงินไปไม่ใช่น้อยๆ ก็ไม่หายสักทีค่ะ ก็ไอมันอยู่นั่นแหละ ไอตลอดเลยนะคะ ผลสุดท้าย พอดิฉันทราบเรื่อง สมุนไพรที่ต้านโควิดเนี่ย ดิฉันก็เลยเอามาลอง ถ้าเราเริ่มจะไอนะคะ รีบทานกระชายกวนนี้เลยนะคะ เราจะทำอยู่2แบบนะคุณผู้ชม คือกวนแบบละเอียดกับกวนแบบหยาบ แต่พอเรามาลองชิมดูแล้วนะคะ กวนแบบละเอียดเนี่ยรสชาติมันจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ แต่ถ้ากวนแบบหยาบนะคะ รสชาติจะเข้มข้นทำให้เรามีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราคอแห้ง เรารู้สึกว่าเรากระหายน้ำ เรารู้สึกว่าเราจะเริ่มไอแล้วนะ คันคอแล้วนะ รู้สึกไม่ดีในช่องปากแล้ว ในช่องคอแล้วนะคะ กระชายกวนเนี่ยค่ะ รีบมาเคี้ยวมากิน จะทำให้เรารู้สึกว่า จะทำให้เราชุ่มคอค่ะ ชุ่มคอแล้วรู้สึกว่ามันหายเลยค่ะ หายอาการที่เราอยากจะไอ การระคายเคืองในช่องคอทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้น ที่สำคัญคือไม่ไอค่ะ ดิฉันเคยสังเกตดูว่าพอเริ่มจะไอนะ เรารีบมากินเลย จะกินเป็นรูปแบบของเป็นน้ำก็ได้ค่ะ เป็นน้ำที่เราบอกสูตรไปก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วนะคะ ก็คือกระชายน้ำผึ้งมะนาวที่เป็นน้ำนะคะ มันจะเก็บไว้ได้ไม่นาน เวลาเราจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปที่ต่างๆ หรือเราจะไปท่องเที่ยวของเรานะคะ เราก็เลยมาคิดค้นตัวยาตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นคนแรกก็ได้นะคะ ที่คิดค้นตรงนี้มานะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นในโลกโซเชียลเลย เราก็เลยทำสูตรนี้ออกมาเพื่อสำหรับคนที่จะเดินทางไปไหนก็ตามแล้วมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในอากาศของบ้านเรา ไหนจะฝุ่นใช่ไหมคะ ไหนจะอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็พกตัวนี้ไปเลยค่ะ ที่ฉันทำออกมา2สูตร แต่วันนี้เราจะให้คุณผู้ชมได้รู้ในสูตรของกระชายกวนที่เป็นแบบหยาบนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างจะได้ผลดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม กระชายขาวของเราเนี่ยใช้ประมาณ 120 กรัม เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เอานี้ออกก่อน แล้วเราเอาแต่ตัวนี้อย่างเดียวนะ มาล้างให้สะอาดนะคะ ทั้งเปลือกนี่เราไม่ต้องเอาออกเลยนะคุณผู้ชม ไม่ต้องลอกเปลือกออกเลย เสร็จแล้วเราก็มาใช้มะนาวนะคะ ลูกประมาณนี้ เกือบ2ลูก หรือใช้2ลูกเลยก็ได้นะคะ มันจะได้เปรี้ยวมากขึ้น แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดนะคะ เราใช้อยู่ 60 กรัมนะคะ คุณผู้ชม ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ น้ำผึ้งใช้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ พอเราได้กระชายมาที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม ส่วนตัวนี้ที่มันดูไม่สวยเราก็เอาตัดทิ้งนะคะ เราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ เนี่ย เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมเก็บได้นานมากเลยนะคะ เก็บนานมากก็คือเป็นเดือนๆเลยค่ะ ถ้าแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วเราไม่ต้องทำเยอะเลยค่ะ คราวนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะทำขายต้นทุนค่อนข้างสูงนะคะคุณผู้ชม ค่อนข้างสูงเพราะว่ากระชายก็แพง เสร็จแล้วน้ำผึ้งก็ยิ่งแพงอีก แต่อันดับแรกเลยนะคะคุณผู้ชมเราก็อยากให้คุณผู้ชมทำรับประทานลองดูก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ไอเราก็ดื่ม เฮ้ยเราก็ อันนี้เราทำแบบเป็นกวนใช่ไหมคะ ก็เราก็เอามาไว้กินเอาไว้ทานเพื่อสุขภาพได้ค่ะ เป็นเหมือนยาอมค่ะ ทำให้เรารู้สึกชุ่มคอนะคะ ชุ่มคอไม่กระหายน้ำอะไรเงี้ย อันนี้พอเราตัดหัวตัดท้ายออกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะหั่นมาประมาณเซนหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เนี่ย ประมาณเซนหนึ่ง อุปกรณ์ของเรานะคะคุณผู้ชมมีไม้ตีพริกด้วยนะคะ คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงใช้ไม้ตีพริก เพราะว่าเราจะต้องเอามาทุบค่ะ ถ้าเราจะไปตำมันจะแหลกเกินไปนะคะ ตำก็ไม่ได้ตำก็จะแหลกไปแล้วทำให้รสชาติไม่เข้มข้นค่ะ ตอนนี้นะคุณผู้ชมพอดีคุณสามีเขาบอกว่าจะได้ไม่ให้กระเด็นนะคะจะได้ ทุบได้ทีนึงเยอะๆก็ให้ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เขาก็ไอเดียดีค่ะช่วยกันบอกให้คุณผู้ชมได้รู้สึกสะดวกสบายขึ้นนะ ถ้าเราทำแต่ทีละน้อยๆมันก็จะได้น้อย คราวนี้เราก็ไม่ต้องไปใช้มือหนักเกินไปนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าใช้มือหนักมากเดี๋ยว กระชายขาวก็จะ แหลกเกินไปค่ะ พอใส่ถุงก็ทำได้เร็วขึ้นนะคุณผู้ชม ขอบคุณคุณ กิติพจน์สามี ที่แนะนำสิ่งที่สะดวกสบายรวดเร็ว อันนี้ก็จะเทแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ได้แล้ว อันนี้นะคุณผู้ชมเราก็จะเอามะนาว2ลูกนี้นะคะมาใช้หมดเลยก็ได้ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวตามไปดูที่ครัวเลยนะคะ อันนี้นะคุณผู้ชมเราก็เทน้ำลงไปเลยนะคะ เทน้ำเสร็จปุ๊บ <coughs> บีบมะนาวเลยค่ะ อันนี้ก็เอาน้ำผึ้งนะคะใส่ลงไป สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเมนูสุขภาพจริงๆ คนไหนที่กลัวว่าถ้าใส่น้ำตาลกลัวอ้วนนะคะ เราก็มาเมนูนี้ได้เลยค่ะ น้ำผึ้งนี่มีประโยชน์นะคะ ทีนี้เราก็เร่งไฟนะคะ ให้กระชายขาวใส่ไปได้เลยนะคะ ถ้าเราทำจำนวนเยอะๆนะคุณผู้ชม ถ้าเรามีกระทะทองเหลืองใช้ได้เลยค่ะ แต่นี่เราทำรับประทานเอง ก็เลยไม่ต้องใช้เยอะ อันนี้เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำแห้ง น้ำแห้งเลยมันก็จะเป็นเหนียวๆใสๆสีออกน้ำตาลแดงๆค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะคุณผู้ชม เริ่มเดือดแล้ว เราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำแห้งงวดไปเลย น้ำที่อยู่ในหม้อนี้นะคะ เริ่มแห้งงวดไปแล้วนะคะ คราวนี้พอน้ำหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรูปแบบของน้ำผึ้ง ที่คุณสมบัติของเขาจะเป็นเหนียวเหนียวข้นๆ ใสๆเหนียวเหนียวข้นๆออกเป็นน้ำตาลแดงๆใช่ไหมคะ เนี่ยอีกสักครู่หนึ่งพอเรากวนไป อีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็นสีเดิมของน้ำผึ้งนะคะ คือ การกวนด้วยน้ำผึ้งจะเป็นคุณภาพของน้ำผึ้งเลยนะคะ จะเป็นเหนียวเหนียวใสๆน้ำตาลแดงๆ แล้วก็ เก็บถ้าเกิดเราเก็บไว้ในตู้เย็นจะได้นานมากเลย เป็นเดือนๆเลยนะคะ นี่ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเหลือแต่น้ำผึ้งอย่างเดียวแล้วค่ะ น้ำที่เราใส่ผสมลงไปก็แห้งไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะ ก็เอามาเคี้ยวได้สมมุติว่าคุณผู้ชมจะ เกิดอาการระคายคอไอคันคอนะคะ เราก็ใช้นิดเดียวค่ะ ประมาณนี้เคี้ยว แค่นี้ก็ทำให้ชุ่มคอชื่นใจแล้วค่ะ แล้ว สิ่งที่เหมือนเป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อเลยก็คือ มันดีมากๆเลยสำหรับการจะกินยาแก้ไอเนี่ยเรามากินอันนี้สุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ กระชายกวนของเรานะคะ หรือกระชายขาวกวนน้ำผึ้งมะนาวของเรานะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาชิมนะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้ก็พอนะคะคุณผู้ชม เราจะได้เคี้ยวด้วย รู้สึกได้เลยว่าจะชุ่มคอค่ะ ข้างในคอชุ่มคอ แล้วมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรที่มาทำให้เราสบายในคอมากเลย จากอาการที่คอแห้งระคายคอ เคืองคออะไรประมาณนี้ค่ะ มันดีขึ้นมากๆเลย ตั้งแต่ดิฉันทำสูตรนี้มานะฉันไม่ไอมาเป็นปีเลยค่ะ น่าจะถ้าจำไม่ผิดเกือบ2 ปีนะคะ แล้วก็มีอันนึงนะคุณผู้ชมที่ดิฉันทำเอาไว้แล้วเนี่ยค่ะ ก็คือเนี้ยค่ะ ที่ฉันทำเอาไว้คราวที่แล้วนะคะ ทำรับประทานเองนะคะ อันนี้คือแบบละเอียดค่ะ แบบละเอียดนี่คือ คุณผู้ชมไปลองทำได้นะคะ คือละเอียดทำแบบเดียวกันใช้สูตรเดียวกัน แต่ว่าแบบละเอียดคุณผู้ชมเอาไปเข้าเครื่องปั่นน้ำปั่นอะไรเนี่ยเราปั่นอันนั้นได้เลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดค่ะ เนื้อเขาก็จะ แหลกแหลกละเอียดนะคะ แต่ดิฉันว่า ถ้าเป็นแบบนี้จะดีกว่า อันนี้เราเอามาจากตู้เย็นนะคะ แล้วมาใส่ภาชนะที่มีฝาปิดเก็บไว้ อันนี้ก็ทำตั้งแต่คราวก่อน เกือบเดือนถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่าเกือบเดือนหรือเดือนกว่านะคะ เนี่ย ยังรสชาติดีอยู่เลยค่ะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เวลาคุณผู้ชมจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ย เราไปซื้อภาชนะเลยนะคะ ซื้อภาชนะมาล้างให้สะอาด ใส่เนี้ยเก็บเข้าตู้เย็นเดินทางไปไหนนะคะ แบ่งเอาไว้ ถ้าเรามีคนที่เรารักอยู่ที่บ้าน เราก็ต้องแบ่งให้เป็นอีกส่วนหนึ่งเอาไว้คนที่บ้านได้ทานกับเราด้วยนะคะ คลิปนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า เป็นประโยชน์ของคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมลองไปทำตามดิฉันดูนะคะ มันเป็นเมนูสุขภาพจริงๆ เราไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายเลย แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วน ไม่ต้องกลัวตรงนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเมนูสุขภาพ เรารับประทานแล้ว โดยเฉพาะคนไหนที่มีความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงก็คือเราจะต้องออกไปนอกบ้านทุกวันนะคะ ออกไปนอกบ้านทุกวันที่จะต้องไปเจอคน เช่นเราจะต้องไปตลาดหรือไปซื้อของตามห้างตามอะไร เราจะไปเจอคนเยอะๆใช่ไหมคะ เรากลับมาเราก็มา ทานเลยค่ะคุณผู้ชม ทานเลยเคี้ยวเลย เคี้ยววันหนึ่งละรอบก็ได้ หรือวันหนึ่งหลายรอบก็ได้ ให้มีความรู้สึกว่า เรามีอะไรมาป้องกันลำคอของเรานะคะ ให้เกิดความชุ่มชื่นตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ถ้าคุณผู้ชม ไม่สะดวกทำแบบนี้ ทำแบบเป็นน้ำก็ได้เข้าไปดูคลิปของดิฉันได้นะ ที่เป็นสูตรที่เป็นน้ำ แต่อันนั้นเก็บได้ไม่นานค่ะ ต้องใส่ตู้เย็นอย่างเดียวเลย ไม่สามารถเดินทางได้ อันนี้สะดวกสบายมาก อันนี้เป็นการที่คิดค้นสูตรขึ้นมาโดยบังเอิญเลยนะคะ กระชายขาวกวนน้ำผึ้งมะนาว อันนี้ก็หากว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะคะ คือคุณผู้ชมทำตามแล้ว สุขภาพดีขึ้น ไม่ไอไม่เจ็บคอ คุณผู้ชมสามารถทำขายได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ นะคะ ให้ดิฉันด้วยจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานทำคลิปต่อๆไปที่เราจะคิดค้นสูตรอะไรต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ถ้าคุณผู้ชมกดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนว่ามีคลิปอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามา ก็ ในปีใหม่นี้นะคุณผู้ชมเราก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ ให้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมรายการแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเรานะคะ ขอให้คุณผู้ชมเนี่ย ร่ำรวยเงินทองสุขภาพดีปลอดภัยจากโควิด แล้วก็ ไปไหนมาไหนก็ให้สะดวกปลอดภัย ให้คนรักแล้วก็เมตตาคุณผู้ชมนะคะ คลิปนี้เราก็ขอบ๊ายบายนะคะ ไปก่อนนะคะ